ทีนี้มาแลในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปในพื้นที่จังหวัดกระบี่กระบี่นี่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุเนี่ยก็ต้องป้องกันนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะท่านก็ได้มีการนำคณะทำงานค่ะไปวิเคราะห์สาเหตุนะคะการเกิดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดกระบี่ค่ะไปลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุอุบัติเหตุใหญ่นะคะที่แยกปลาลังค่ะ
อืม
โดยเรื่องนี้นะคะนายส้มปราดปราบสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะเป็นประธานการประชุมคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่โดยมีคณะทำงานเจ้าหน้าที่และก็ภาคีเครือข่ายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่เข้ารวมที่ห้องประชุมซ่องขาบสมุทรชั้น3สำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะสืบเนื่องจากเหตุการณ์เนี่ยค่ะเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเวลา 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยค่ะก็เกิดอุบัติเหตุทางถนนนะคะโดยมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะชนกับรถกระบะบริเวณถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข4หรือว่าแถวเข้าครามตลาดเก่าอะค่ะที่ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ค่ะก็มีผู้เสียชีวิตที่บริเวณจุดเกิดเหตุจำนวน2รายนับเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยนะคะตรงนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมคณะทำงานก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ประชุมวิเคราะห์สาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยค่ะเพื่อวางแนวทางป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุในถนนในครั้งต่อไปนั่นเอง
อ๋อ ค่ะโดยทางนี้ค่ะก็ได้มีการเน้นย้ำให้รวมกันรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการขับขี่ปลอดภัยและการเวลาขับรถเครื่องจะไม่ต้องสวมหมวกกันน็อก100% เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อจะลดพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนพร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไปดูแลเกี่ยวกับสิทธิผู้เสียชีวิตพึงได้รับเพื่อจะได้เยียวยาให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตกันต่อไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่เวลาเราไปกระบี่นะแยกป่าลังเราผ่านตรงนั้นแหละ
อ่า ค่ะ ค่ะ แยกปลาลังค่ะ
นะคะก็เป็นการ
ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะ
นะคะคนละไม้คนละมือปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะช่วยลดได้แน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ